สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับ ส่วนนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับนี่มีรูปน้องอย่างนี้ชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็ นี่มีลายเซ็นที่น้องเซ็นให้ด้วยนะครับ สวยมากๆนะครับก็ เป็นใครไปไม่ได้นะครับก็คือ น้องไข่มุกวรัทยาดีสมเลิศอดีตสมาชิกรุ่นที่ 1 ของวง CGM48 และน้องไม่ใช่อดีตสมาชิกรุ่นที่ 1 ของวง BNK48 และน้องก็อยู่ในฐานะ ตรีเทพของผมด้วยนะครับที่ ยกไว้ว่าเป็น 3 คนที่ผม ยกขึ้นหิ้งไว้ตลอดกาลนะครับเพราะว่าจุดเริ่มต้นของการตามวงผมก็ จะมีน้อง 3 คนที่ผมตาม มากๆแบบ เขาเรียกว่าตามทิศติดจอนะครับก็คือ น้อง สัจจังน้องจ๋าแล้วก็น้องไข่มุกนี่แหละนะครับตามตั้งแต่เข้าวงเลยนะครับแล้วก็สิ่ง ที่เราเห็นกันเลยก็คือผมพูดตรงๆแหละว่าตอนที่ผมตามน้องไข่มุกใหม่ๆเนี่ยผมก็ <coughs> ชื่นชอบน้องเพราะว่า รูปร่างหน้าตาของน้องน่ารักนะครับแบลคิคุอโนเนะมากนะครับเหมือนหลุดมาจากการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับก็ชอบผู้หญิงแนวนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า พอติดตามไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้มีดีมากกว่ารูปร่างหน้าตานะครับน้องมีความสามารถ เยอะมากๆนะครับทำนู่นทำนี่เยอะแยะได้มากมายเต็มไปหมดแล้วก็สิ่งที่ว้าวมากๆเลยก็คือน้องสามารถทำอะไร ได้หลายๆอย่างพร้อมกันได้เป็นอย่างดี มากๆนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมา แบ่งเป็นหมวดหมวดให้ทุกคน ได้รับรู้รับฟังรับชมกันนะครับ หมวดแรกก็คือในหมวดของงานอดิเรกนะครับก็ถ้าใครติดตามน้องไข่มุกมาตั้งแต่ เข้าวงใหม่ๆเนี่ยน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า น้องไข่มุกมีงานอดิเรกอยู่2อย่างที่น้องทำออกมาตั้งแต่ ก่อนเข้าวงและนะครับอย่างแรกเลยก็คือการทำขนมนะครับที่โอ้โห ครัวคุณไข่เนาะชื่อก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับก็จุดเริ่มต้นก็มาจากน้องอยากทำขนมนี่แหละนะครับน้องก็ เก็บเงินไปซื้อ อุปกรณ์ทำครัวทำขนมมาแบบครบเซตเลยเอาไว้ที่บ้านนะครับแล้วก็ ลองทำดูนะครับแล้วก็พอเข้าวงแล้วเนี่ยพอฝีมือเริ่มเข้าที่และน้องก็เริ่ม ทำขนมให้แฟนคลับได้ดูกันในไลฟ์หรือว่า ไปเรื่อยๆก็ทำเป็นคลิปรายการครัวคุณไข่ออกมาให้แฟนคลับได้ รับรู้รับชมกันที่เราเห็นกันนะหลายหลายตอนหลาย episode เลยนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยแน่นอน พอทำคลิปทำอะไรให้แฟนคลับดูแล้วเนี่ยก็มีเสียงเรียกร้องจากแฟนคลับแหละว่า อยากกินขนมฝีมือคุณไข่จัง จะอร่อยไหม อร่อยแน่ๆไม่ใช่จะอร่อยไหมต้องบอกว่าอร่อยแน่ๆเลยอยากชิมอยากชิมนะครับ ซึ่ง คุณไข่ก็จัดไปอย่าให้เสียนะครับการประเดิม การที่แฟนคลับได้ประเดิมชิมขนมฝีมือคุณไข่เป็นครั้งแรกเนี่ยถ้าข้อมูลผมไม่ผิดเนี่ยเกิดขึ้นในงานแฟนมีตมิมิกุโมะนะครับที่ ใครที่เสียเงินเข้าไปดูเนี่ยตอนออกมาก็จะได้ ขนมมากระรองจากมือคุณไข่หรือว่าถ้าใครเขาน้องจะยืนรออยู่3คนนะเนาะคุณไข่มิวสิกจ๋านะครับถ้าใครเข้าไป ในเลนคุณไข่จังหวะตรงกับคุณไข่พอดีก็ได้รับมือจากคุณไข่ใช่ไหมครับแล้วก็มากินกันซึ่งผมก็ได้รับขนมมาด้วยนะครับแล้วก็กินอร่อยมากๆเลยนะครับมีความสุขมากๆขนมฝีมือคุณไข่อร่อยมากๆจริงๆนะครับแล้วก็นั่นก็คือเป็นการแบบเหมือนเป็นออเดิร์ฟนะเพราะว่าหลังจากนั้นไม่นานนักนะครับก็จะมีงาน มัตสึริเกิดขึ้นนะครับคุณใหญ่ก็จัดเต็มเลยก็มาทำขนมให้ ขายเนาะทำขายในบูธนะครับซึ่ง โอ้โหแถวที่รอจะซื้อขนมฝีมือคุณไข่เนี่ยยาวสุดหูลูกหูลูกตามากๆนะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยแล้วก็ โอ้โหอร่อยมากๆจริงนะครับขนมฝีมือของคุณไข่ นะครับรู้สึกแบบ เกิดมามีบุญมากๆนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยพอน้องจบการศึกษาจากวงไปน้องก็ยังคง ไม่ทิ้งนะครับก็ยังทำขนมอยู่แล้วก็เอามาขายกันตามงานอีเวนต์ต่างๆที่ น้องมีโอกาสได้ไปแล้วก็เปิดให้กิจกรรมให้แบบขายของขายขนมได้นะครับนั่นคืองานอดิเรกแรกที่น้องทำได้ดีนะครับหลังจากนั้นก็จะมีงานอดิเรกชิ้นที่2ตามมาก็คือ ไม่ใช่ตามมาทำควบคู่กันไปตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็คือการ ตัดเย็บเสื้อผ้านะครับคุณไข่เป็น สาวที่แบบ ชอบเย็บปักถักร้อยเนาะแบบ อยากตัดเย็บเสื้อผ้าน้องก็ไป ซื้อจากเย็บผ้าซื้ออุปกรณ์เย็บผ้ามานะครับแล้วก็ลองเปิดคลิปลองหัดทำออกแบบทำดูนะครับซึ่งก็ตามที่เห็นกันนั่นแหละนะครับ คุณไข่ก็ทำชุดสวยๆเอาไว้เยอะแยะมากมายนะครับตั้งแต่ งาน ทำให้คนในบ้านใส่นะครับคุณโอน้องสาวคุณไข่ก็ได้ใส่ชุดคุณไข่ไปออกงานบ่อยๆนะครับหรือว่าพอเข้าวงมาแล้วเนี่ยคุณไข่ก็ มีโอกาสได้ทำชุดไว้ใส่ตามงานต่างๆอยู่เสมอนะครับงานจับมือหรืออะไรก็แล้วแต่ two shot นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ทำออกแบบชุดตัดชุด maid ให้ member ได้ใส่กันใน photo set เซตหนึ่งของวงด้วย นะครับแล้วก็ชุดที่สวยงามที่สุดก็คือชุดที่คุณไข่ตัดเองไว้ใส่ตอนงาน จบการศึกษาของน้องนะ stage จบการศึกษาของน้องก็ ถือว่าโอ้สวยสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับ ชุดฝีมือคุณไข่นะสวยมากๆจริงๆก็เนี่ยเป็นหมวดแรกนะครับที่งานอดิเรกของน้องเนี่ยน้องสามารถทำ สองอย่างได้ดีไปพร้อมๆกันเลยนะครับ คือผมเองอะงานอดิเรกผมทำได้แค่อย่างดีแค่อย่างเดียวนะอย่างอื่นนี่แบบมันไม่ดีเลยนะครับคุณไข่เก่งมากๆจริงๆมาในหมวดต่อมาที่คุณไข่ทำได้สองอย่างได้อย่างดีไปพร้อมๆกันเลยก็คือ การที่น้องทำหน้าที่เป็นไอดอล ได้อย่างดีเยี่ยมในส่วนของ part ของการร้องการเต้น การขึ้นโชว์แสดงบนเวทีนะครับคุณไข่ทำหน้าที่ได้อย่างดีมากๆนะครับร้องเพลงก็เพราะเต้นก็เก่ง นะครับอาจจะไม่ได้แบบสายเต้นโหดอะไรแต่สายเต้น cute ๆน่ารักน่ารักอ่ะน้องน้องทำได้ดีมากๆหรือว่าเต้นโหดจริงน้องก็ทำได้ดีนะครับน้องออกกำลังมากนะครับมีกล้ามเป็นมัดๆเลยตัวเล็กเดียวแต่มีกล้ามแบบเต้นได้แข็งแรง มากๆเช่นกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ MC Variety อะไรก็แล้วแต่คุณไข่นี่ก็ยืนหนึ่งมากๆนะครับเป็นที่พูดถึง เป็นของแฟนคลับบ่อยๆสามารถเรียกเสียงฮาเรียกสร้างความสุขให้แก่แฟนคลับได้อย่างดีนะครับนอกจากนั้นแล้วใน part ของการ ดูแลเขาเรียกว่าจิตใจของแฟนคลับคุณไข่ก็ดีมากๆนะครับเป็นมิตรเป็นกันเองแก่ แฟนคลับอยู่ตลอดเวลานะครับเวลาใครเข้าไป เจอน้องตามงานต่างๆจับมือ two shot ตู้ปลาอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณไข่ก็จะ ต้อนรับขับสู้แฟนคลับเป็นอย่างดีมากๆนะครับหรือว่า อย่างจบการศึกษาไปแล้วเนี่ยคุณไข่ก็ยังให้ใจแฟนคลับเป็นอันดับหนึ่งเสมอนะครับ ทำกิจกรรมพิเศษทำอะไรแบบสื่อสารถึงแฟนคลับอยู่ตลอดเวลานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ดีเยี่ยมมากๆนะครับเป็นไอดอลที่ผมมองว่าสมบูรณ์แบบจริงอ่ะน้องดูแลใน part ของการแสดงของน้องรวมถึงการใส่ใจแฟนคลับได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆจริงๆนะครับ มาว่ากันที่ในหมวดต่อไปนะครับเป็นหมวดสุดท้ายที่ผมสรุปมาเลยแล้วก็เพิ่งเกิดไปไม่กี่วันมานี้นะครับก็คือ เรื่องของการศึกษานะครับก็ อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะเนาะล่าสุดไม่กี่วันมาเนี้ยคุณไข่ เข้ารับปริญญาที่ม.กรุงเทพนะครับซึ่ง ไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่คุณไข่รับปริญญานะครับนี่คือการรับปริญญาครั้งที่2แล้วของ คุณไข่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้น ปีหนึ่งมั้งนะครับคุณไข่ก็รับปริญญาใบแรกไปแล้วของปริญญาตรีก็คือม.รามคำแหงที่ม.รามคำแหงนะครับแล้วก็มาคราวนี้ก็มารับที่ม.กรุงเทพนะครับซึ่ง2ปริญญาเนี้เป็นปริญญาตรีแล้วก็ คุณไข่ก็ตอนนั้นก็จะมีช่วงหนึ่งที่ทำงานในฐานะไอดอลเรียนไปด้วย กับ2ปริญญาเนี้ยนะครับซึ่งผมรู้สึก ว้าวมากๆอ่ะคือแค่แบบเรียนจบผมก็ว่าว้าวแล้วแต่นี่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วแบบ เอาใบปริญญาตรีมาได้ถึง2ใบอ่ะมันสุดยอดมากๆนะคือแบบโอ้โหน้องทำได้ยังไงนะครับเจ๋ง เก่งมากๆจริงๆสำหรับคุณไข่นะครับน่าชื่นชม ยกย่องมากๆนะครับผมก็ happy นะที่แบบ ผมรู้สึกว่าผมตาม ไม่ผิดคนน่ะคุณไข่ทำให้ผมภูมิใจมากๆในหลายๆเรื่องที่น้องทำออกมาให้ผมเห็นกันนะครับก็ ชื่นชมคุณไข่มากๆนะครับแล้วก็อยากฝากให้ คนรอบข้าง คนที่ อยู่ในจักรวาล 48 Group เนี่ย เอ็นดูคุณไข่เหมือนที่ผมเอ็นดูนะครับคุณไข่เป็นเด็กดีเป็นคนมีคุณภาพมากจริงๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ